ซีนหนึ่งเทคหนึ่งคัท
สวัสดีครับ ผมนายเจรัตน์บุญรัตน์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทย์คณิตโรงเรียนปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ กิจกรรมที่ผมสนใจนะครับก็จะเป็นการเล่นเกมเวลาว่างก็ออกไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ตัดต่อคลิป หรือก็ มานั่งดูการวิจารณ์ วิเคราะห์หนังของนักวิจารณ์หนังนะครับ ความสามารถที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรนะครับก็คือการใช้โปรแกรม Adobe ก็เป็น Adobe Photoshop Adobe Premiere Pro Adobe Lightroom Adobe After Effects นะครับแบบนี้ ครับ เหตุผลที่ผมอยากจะเข้าศึกษาต่อในคณะสาขานี้นะครับเพราะว่าอยากจะต่อยอดความสามารถที่มีเกี่ยวกับการทำหนังสั้น ประกวดนะครับที่ได้รับรางวัลระดับประเทศมาก็เลยอยากมาต่อยอดความ รู้ที่มีใน คณะสาขาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ ความคาดหวังที่อยากจะได้จากหลักสูตรนี้นะครับก็จะเป็นการที่มีอาจารย์หรือผู้ที่มีประสบการณ์ด้านการถ่ายทำภาพยนตร์ มาบอกประสบการณ์ที่เกี่ยวกับ การทำภาพยนตร์เรื่องเรื่องหนึ่งแบบลึกซึ้งเกี่ยวกับขั้นตอนการเขียนบทการกำกับการถ่ายทำนะครับ อาชีพที่อยากจะประกอบ ในอนาคตก็จะเป็นคนลำดับภาพ หรือเทคนิคพิเศษต่างๆในภาพยนตร์นะครับแล้วก็ความฝันอีกอย่างหนึ่งของผมก็คือการได้เป็นอาจารย์สอนด้านภาพยนตร์ครับ เหตุผลที่ทางมหาวิทยาลัยจะรับผมในการเข้าศึกษาต่อนะครับเพราะว่า1ผมมีความคิดสร้างสรรค์สร้างสรรค์ก็คือสร้างสรรค์ในการถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็2ผมมีความอดทนในการทำงานต่างๆที่ ยากแล้วผมก็จะไม่ท้อนะครับแล้วก็ ถ้าทางมหาวิทยาลัยรับผมเข้าไปครับผมสัญญาว่าผมจะทำให้ดีที่สุด ทางด้านการ เรียนและก็ ประสบการณ์ในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ยังไงก็ขอให้อาจารย์ ได้ไปพิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากนี้ก็ไปดูผลงานของผมกันเลยนะครับ